สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะได้นำมาพูดคุยกันให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการปูทางค่ะ สู่การผลิตยาจากกัญชาสู่มาตรฐานโลกนะคะ ซึ่งก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในเนื้อข่าวค่ะ เรื่องราวต่อมาก็เป็นเรื่องของวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ตอนนี้ก็ได้มีการเชิญชวนผู้ประกอบการค่ะ ให้เข้าสู่การเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ และสุดท้ายค่ะวันนี้เราจะมาดูกันถึงการเพิ่มวันหยุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะได้มีวันหยุดราชการกันกี่วันค่ะ เรื่องราวแรกนะคะ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงการปูทางสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิตยาจากกัญชาสู่มาตรฐานโลกนะคะ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการออกมาพูดถึงการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่จะมุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มมูลค่านะคะจากผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งสนับสนุนการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีของพืชสมุนไพรไทยค่ะ ซึ่งก็มีเป้าหมายโดยการมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางนะคะการผลิตพืชสมุนไพรและเวชภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ ภายใต้แผนแม่บทว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรแห่งชาติค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้มีการตั้งเป้าให้ไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตและก็ส่งออกสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรชั้นนำของโลก เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ประเทศไทยในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ post โควิด สิบเก้า นั่นก็คือหลังจากที่ได้มีการผ่านพ้นยุคของโควิดไปแล้ว ขณะนี้ค่ะก็มีตัวเลขรายงานนะคะว่ามูลค่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรและเครื่องเทศในตลาดโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐมากเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสน ล้านบาทค่ะ และในปีนี้นะคะก็คาดว่ายอดรวมตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ยก็จะมีมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ จากปีที่แล้ว แล้วก็ได้รับอานิสงส์จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ โดยตลาดส่งออกสำคัญสำคัญของไทยนะคะ ก็ได้แก่ญี่ปุ่น จีน สหรัฐอเมริกาค่ะ ทั้งนี้หากเจาะจงเฉพาะผลิตภัณฑ์กัญชาแล้วก็กัญชงในตลาดโลกแล้วเนี่ยก็จะมีการประมาณการค่ะว่ามูลค่าการตลาดสำหรับประเทศไทยจะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะไปเป็น สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีตลาดหลักๆได้แก่สหภาพยุโรปนะคะสหรัฐอเมริกา ซึ่งสองตลาดเนี้ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะคิดเป็นสัดส่วนถึงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในตลาดโลกเลยทีเดียวนะคะเพื่อสอดรับกับเป้าหมายดังกล่าวค่ะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการดำเนินการโครงการหลักๆไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรนะคะตามมาตรฐาน จี เอ พี ห้าหมื่น กว่าไร่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์แล้วก็กลุ่มเกษตรกรค่ะแล้วก็รวมไปถึงโครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่พืชสมุนไพรจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบเจ็ดแปลงใน ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะเกษตรกรทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายรวมพื้นที่จำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม ไร่ค่ะแล้วก็ลงนามข้อตกลงเพื่อการแปรรูปสมุนไพรกับโรงพยาบาลใหญ่ๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะโรงพยาบาลพนาโรงพยาบาลตระการพืชผลค่ะก็เรียกได้ว่าผลิตที่ไหนก็แปรรูปที่นั่นนะคะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็จะทำการเร่งขับเคลื่อนแผนพัฒนาภาคการเกษตรในระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือว่า อี อี ซี นะคะทั้งสามจังหวัดก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองค่ะเพื่อครอบคลุมคลัสเตอร์พืชสมุนไพรแล้วก็คลัสเตอร์พืชมูลค่าสูงให้สอดรับกับอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ในยุคโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะก็ได้มีการตั้งเป้าหมายค่ะให้ประเทศไทยนี่แหละเป็นศูนย์กลางการผลิตเวชภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์แล้วก็เป็นฐานการผลิตยาจากกัญชาโดยมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะคะแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานที่บูรณาการการทำงานร่วมกันกับภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็กลุ่มแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านกัญชาทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยกัญชาทางการแพทย์ระหว่างประเทศนะคะหรือว่า ไอ เอ็ม ซี อาร์ ซี นะคะหรือจะเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์เป็นต้นค่ะซึ่งขณะนี้ก็มีการใช้กัญชานะคะเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ในหลายๆประเทศแล้วก็หลายรูปแบบค่ะเพื่อการรักษาความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคลมชักนะคะที่ดื้อต่อยาแล้วก็รักษาภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งค่ะแล้วก็รักษาภาวะปวดประสาทส่วนกลางนะคะที่ใช้วิธีการรักษาอื่นๆแล้วไม่ได้ผลก็ใช้กัญชานี่แหละค่ะมาในการบรรเทาได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการบรรเทาหอบหืดนะคะรักษาภาวะเบื่ออาหารรักษาริดสีดวงหรือว่ามะเร็งปากมดลูกโดยการเหน็บค่ะในช่วงที่ผ่านมาก็พบว่ายอดประชาชนเนี่ยเข้าใช้บริการกัญชาทางการแพทย์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยในทุกวันเนี่ยก็จะมีการขออนุญาตนำกัญชาทางการแพทย์ไปใช้ในผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและทางกระทรวงสาธารณสุขเองค่ะก็ยังมีโครงการในการปลูกกัญชาทางการแพทย์นะคะดำเนินการร่วมกับวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับใบอนุญาตปลูกกัญชาทางการแพทย์โดยจะมีการเก็บผลผลิตต้นกัญชาแล้วก็ชิ้นส่วนดอกกัญชาเพื่อนำส่งกระทรวงสาธารณสุขสถานพยาบาลนำไปสกัดเป็นยารักษาโรคต่อไปค่ะส่วนนโยบายแล้วก็ทิศทางการขับเคลื่อนของรัฐบาลนะคะดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการตอบรับเป็นอย่างดีเห็นได้จากการรวมตัวกันของเกษตรกรเพื่อปลูกพืชสมุนไพรที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะแล้วก็การจดทะเบียนของนิติบุคคลธุรกิจผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรจัดตั้งใหม่นะคะก็สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเช่นกันในเก้าเดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่มกราคมจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งก็มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน หกสิบเก้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะและในช่วงปีนี้ค่ะช่วงเก้าเดือนแรกเนี่ยก็มีการจดทะเบียนโดยมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้นจำนวน สามร้ อยห้าจุดห้าเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ห้าสิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะคะ ในการที่จะช่วยในการบรรเทาหรือว่ายับยั้งอาการหรือว่าโรคบางอย่างเนี่ยได้ ทำให้ตอนนี้ค่ะสมุนไพรไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากทีเดียวนะคะในตลาดโลก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็หันมาให้ความยอมรับกันมากขึ้นค่ะ เรามาดูเรื่องต่อมากันนะคะ คุณผู้ฟังคะในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนค่ะ ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ได้มีการเชิญชวนผู้ประกอบการนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิประโยชน์จากภาษี แล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างจากภาครัฐ ผู้สนับสนุนเนี่ยก็จะได้การลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ ทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มีการพูดถึงการขับเคลื่อนการประกอบกิจการเพื่อสังคม เพื่อส่งเสริมให้องค์กรธุรกิจและก็ภาคประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมที่จะพัฒนาชุมชนและประเทศ สู่เป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ โดยคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม โดยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในการดำเนินงานค่ะ ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งในช่วงเวลา สอง ปีของการเริ่มใช้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ทางคณะกรรมการเขาก็ได้มีการผลักดันให้มีการออกสิทธิประโยชน์อย่างมากมายหลายอย่าง เพื่อเป็นแต้มต่อให้วิสาหกิจเพื่อสังคมได้ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็นำผลกำไรเนี่ยกลับคืนสู่สังคมต่อไปค่ะ ขณะนี้ก็มีวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Enterprise เนี่ยนะคะ ที่จดทะเบียนกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิจการแล้ว ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาก็ได้ออกมาตรการในการสนับสนุนการดำเนินงานของวิสาหกิจเพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นทางกรมสรรพากรนะคะที่มีประกาศให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่วิสาหกิจเพื่อสังคมที่ได้รับการจดทะเบียนสวส ก็คือยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลแก่นิติบุคคลที่จดทะเบียนวิสาหกิจเพื่อสังคมประเภทที่ไม่ประสงค์จะแบ่งปันกำไรนะคะ ข้อที่สองก็คือจะเป็นผู้สนับสนุนวิสาหกิจเพื่อสังคมสามารถหักลดหย่อนเงินลงทุนในหุ้นของนิติบุคคลที่ได้รับการจดทะเบียนวิสาหกิจเพื่อสังคมและได้จดแจ้งการเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมได้ค่ะ ในส่วนที่สามก็จะเป็นในส่วนของผู้บริจาคให้แก่กองทุนส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ ผ่านระบบการบริจาคอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถที่จะหักลดหย่อนภาษีได้ ขณะที่สำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่าอลต.ก็ได้มีการออกประกาศให้กิจการ เอส อี ที่ผ่านการจดทะเบียนรับรองนะคะ สามารถที่จะระดมทุนเสนอขายหุ้นต่อประชาชนได้โดยไม่ต้องยื่นขออนุญาตจากกลต.ตามปกติค่ะก็ล่าสุดนะคะเพิ่งจะมีผลบังคับใช้ก็คือกำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะซื้อจัดจ้างผลิตผลชิ้นงานหรือว่าการบริการที่ผลิตหรือจัดทำขึ้นจากวิสาหกิจเพื่อสังคมที่จะจดทะเบียนโดยมีวิธีเฉพาะเจาะจงได้ทำให้วิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะมีโอกาสที่จะเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างของทางภาครัฐได้มากขึ้น นอกจากสิทธิประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะทางคณะกรรมการเนี่ยเขาก็ยังได้มีการผลักดันให้มีการเสริมความแข็งแกร่งแก่วิสาหกิจเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายให้กับ สิบแปด หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงทางด้านการตลาดการลงทุนการระดมทุนค่ะการส่งเสริมศักยภาพกลุ่มกิจการนะคะเพื่อสังคมสำหรับคนพิการค่ะและที่สำคัญทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยก็ได้มีการริเริ่มการจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจนะคะหรือว่า Online Business Matching นำกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคม สิบสาม รายเนี่ยไปพบผู้ซื้อแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศกว่า สามสิบสี่ รายจาก สิบสาม ประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเยอรมันสเปนซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็กลุ่มประเทศยุโรปนำไปสู่มูลค่าการค้าประมาณ สิบห้า ล้านบาทโดยสินค้าส่วนใหญ่ที่เจรจาทางธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของอาหารเครื่องสำอางสินค้าเพื่อสุขภาพและในระยะต่อไปค่ะก็จะดำเนินการให้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการส่งออกร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการอื่นๆนะคะรวมถึงจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ในการดำเนินธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะและสำหรับในปีหน้านะคะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมเขาก็เล็งเห็นถึงโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนผู้จดทะเบียนวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะเพราะว่ามีผู้ประกอบการจำนวนมากให้ความสนใจนะคะรวมถึงวิสาหกิจชุมชนเองหลายๆแห่งเนี่ยก็มีศักยภาพพอที่จะจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมได้ด้วยซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์และก็การสนับสนุนหลายอย่างค่ะมีโอกาสที่จะต่อยอดธุรกิจนะคะให้รากฐานแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนตามเป้าหมายของรัฐบาลซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการสนับสนุนนโยบายสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจและก็แก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนสังคมหรือสิ่งแวดล้อมทั้งในระดับท้องถิ่นและก็ระดับประเทศนะคะให้ยั่งยืนต่อไปส่วนผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้นะคะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สอง สาม สี่ สี่ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการเองเนี่ยการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะเพื่อที่จะมีการต่อยอดแล้วก็พัฒนาธุรกิจให้มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ฟังคะและสุดท้ายในวันนี้นะคะเราจะมาดูกันถึงการเคาะวันหยุดเพิ่มของทางคณะรัฐมนตรีค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพื่อหวังที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะให้มีการสะพัดของเม็ดเงินมากยิ่งขึ้นค่ะทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงตามที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะรับทราบถึงภาพรวมวันหยุดราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบเก้า วันค่ะแล้วก็เห็นชอบกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวน สี่ วันได้แก่วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะเพื่อให้เป็นการกำหนดวันหยุดตามประเพณีของนายจ้างภาคเอกชนประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีความสอดคล้องกันกับมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งก็จะเป็นการกำหนดให้นายจ้างนะคะกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้กับลูกจ้าง แต่ว่าต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบสาม วันโดยรวมวันแรงงานแห่งชาติ แล้วก็กำหนดจากวันหยุดราชการประจำปีค่ะ วันหยุดทางศาสนา หรือขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งท้องถิ่น นายจ้างสามารถนำวันหยุดราชการทั้ง สิบเก้า วันดังกล่าวเนี่ยไปเป็นแนวทางในการกำหนดวันหยุดตามประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อให้ลูกจ้างได้หยุดไปร่วมประเพณีรวมทั้งวางแผนการดำเนินชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวให้สอดคล้องกับการทำงานได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ก็บอกว่าทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ก็ขอความร่วมมือจากนายจ้าง สถานประกอบกิจการภาคเอกชนค่ะกำหนดให้วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ วันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม และวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม เป็นวันหยุดเพิ่มเติมให้ลูกจ้างเป็นกรณีพิเศษ เพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยได้มีวันหยุดต่อเนื่อง สามารถที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าท่องเที่ยวต่างจังหวัด สนับสนุนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลนะคะ ทั้งนี้นายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าจ้างในวันหยุดดังกล่าวให้กับลูกจ้างด้วย หากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่สำนักสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็สำนักงานสวัสดิการการคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครทั้ง สิบ พื้นที่หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถโทรสายด่วนได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง